สบายดีอีกรอบเด้อ เฮากำลังสิกลับขึ้นมา หนาวอยู่ไดลงไปลงไปข้างล่างมีลมลมแฮะลมอยู่มื้อนี้มื้อนี้มันอาจสิลมๆเออมันหนาวก็เลยสิพากันกลับแล้วบัดนี้ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็คลองคลองเขาเอาน้ำขึ้นมา เขาเฮ็ดนาแซงนี่ อืมเป็นคลองน้ำทางดีอยู่เด้อเด้อแถวนี้ แถวนี้เป็นทางคอนกรีตหมดเลย เขาเอาน้ำขึ้นมา เอาขึ้นมาแต่เซฝั่งพู้นเขาเฮ็ดนาแซงเออพี่น้องไปเรากำลังสิเดินทางกลับอืม
เนาะหกโบก
ธรรมชาติหลายอยู่ไดอันนี้ขอขอลูกขออนุญาตถ่ายเด้ออันนี้คือหอเจ้าบ้านหอเจ้าบ้านของบ้านเขา ลงไปพู้นก็มีแต่ข้าวเขาเฮ็ดนาแซงนะ
นี่นะจะไปงามหนาโอ้
อาเขาเพิ่งเขาเพิ่งเอาน้ำขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
ว่า
โอ้นั่นบ่บ่ใหญ่
อืม เขาเฮ็ดนาแซงข้าวเขางามงามเดะมันกำลังถอกน้ำเซที่เขาเอาขึ้นเฮ็ดนาแซงนี่หม้องที่เขาเอาน้ำขึ้น เขาโป้มน้ำขึ้นน้ำเซนี่เขาเอาขึ้นพู้นพู้นเขาเอาขึ้นยาวไปเลยแถวหมู่บ้านเออ อืมป๊าอลังการอยู่ไดข้อยก็ข้อยก็เพิ่งเคยมาได้บ้านนี้นี่ อืมน้ำเซก็สิต่ออันที่ อันนี้มันต่อกับแก้งที่เราเล่นบ่อันนี้ข้อยก็บ่รู้เด้อน้ำเซนี่ งามอยู่นะพี่น้องน้ำใสใสใสแถวนี้สะอาดสะอ้าง แบบว่า อือฮึอืมท่อที่เขาเอาน้ำขึ้นบักใหญ่มัน <laughs> สามท่อป๊าดอือมีคนเฝ้ามีคนยามอยู่เด้อ เขาเอาน้ำขึ้นมา เขาเฮ็ดนาแซงอือยามมื้อแลงก็มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำเดะที่เขาเอาขึ้นมา น้ำนาแซงของเขาแถวนี้เขาเฮ็ดนาแซงเบิดแถวนี้ ต้นไผ่ก็หลาย แคมทางมีแต่ต้นไผ่มีแต่นาแซงแถวนี้ บ้านเราผัดบ้านเราผัดบ่มีน้ำ
นี่นะ
เบิ่งบ้านเขาอะ
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เออเป็นตาม่วนอยู่ไดม่วนอยู่ไดแถวนี้น่ะ
นี่นะมวนหนทางเขาเจ้าก็บ่แห้ง
อาคอนกรีตไปเลย ตื่นขึ้นมาก็อยู่กับธรรมชาติคัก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 หลายหลายม่วนม่วนนะตาม่วนอีหลี
งามงามแยก
อืมนั่นแหละ ทางนี้ก็สิเป็นเซนี่ติดกับเซเลยนะแบบ มันเป็นเซเบิดเลยเออ
เดี๋ยวมันดูเนาะค่ะ
แม่นนี่ฮอดหมู่บ้าน อันนี้คือบ้านอิหยังวะบ้านจันลานบ่แม่
อาจารย์ล่า
บ้านจันลานเซเด้อ โอ๊ยเขาเฮ็ดนาแซงแต่ม่วนนะเขียวชอุ่มเลย บ้านหมู่บ้านเขา อันนั้นก็คือวัดบ้านเขาก็เลยแวะ แวะมามามาแวะมาเบิ่ง วัดบ้านจันลานเซ สิไปเบิ่ง อ๋อ ติดกับแม่น้ำติดกับเซเลยได้ อือ ติดกับเซเลยวัดติดกับเซ ฝั่งพู้นก็สิเป็นเรือ เรือสวง ลูกขออนุญาตถ่ายเด้อ พู้นเรือ สองสามลำ ลำบัก ยาวยาวใหญ่ใหญ่มัน อืม น้ำเซ ฝั่งพู้นก็เป็นบ้านคนพู้น บ้านคนในฝั่งพู้น อืม วัด วัดติดกับเซ พู้นเด็กน้อยเขาเล่นน้ำอยู่ฝั่งพู้น พู้น <laughs> เขาเล่นน้ำเขาอาบน้ำอยู่ฝั่ง ทางพู้นก็เป็นบ้านคน อืม แต่ม่วนอยู่ได้บ้านเขาสะออนอยู่ หมู่บ้านเขาก็บ่ได้ใหญ่เดะ แต่ว่าเขาเฮ็ดนาแซงเบิดแถวนี้ บ่ได้ใหญ่แต่ยอมรับเดะหมู่บ้านเขาแบบสะอาดได
เนาะ
เออหมู่บ้านเขาสะอาดอีหลีเว้ายอมรับแถวทาง อืม เขียวชอุ่มด้วยข้าวนาแซง ข้าวนาแซง อืม สะออนข้าวนาแซงเขา งามอีหลีเนาะ
เปิดไว้เลยได้สิถือให้
ไผเคยเห็นหงส์เล่นน้ำนี่ แต่ตอนยังน้อยมันไล่ข้อยแล่นแล่นหนี หงส์เล่นน้ำหงส์เล่นน้ำ อืม มันเป็นคลองน้ำ บรรยากาศดีดี อยากมานั่งกินเบียร์นั่งกินส้มตำ <laughs> บรรยากาศดีดีดีโพดดีโพยามมื้อแลงลมวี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  ลมแบบโอ้ยเย็นอีหลี แถวนี้ หมู่บ้านเขา อืม เฮือ เฮือสวง เฮือสวง สองลำ ป๊า ลำใหญ่อีหลี ลำบักใหญ่เลยอยู่ข้างใน ส หนึ่ง สอง สาม อืม หลายลำเด้อ พอฮอดยามเทศกาลนี่นั่นเด้ ฮอดเทศกาลช่วงเรือเพิ่นก็เอาออก ตอนนี้เพิ่นก็เอาเข้าเก็บไว้อยู่ในนั่นเนาะ ในคลัง อยู่ข้างลุ่มมันสิเป็นเซเนาะพู้น เป็นเซ ติดเซ แกว่าต้นไม้อันนี้อายุจักปี <laughs> หลายร้อย หลาย หลายร้อยปีแล้วนี่นี่ต้นไม้ต้นนี้ มันคือต้นมะม่วงป่าบ่ ป๊าด ต้นใหญ่ใหญ่อีหลี อื้อ ต้นใหญ่อีหลีนี่ แวะวัดป่าก่อนเนาะ แวะมาเบิ่งวัดป่าก่อน วัดบ้านจัก จักบ้านหยังวะ บ้านนาละโองนี่ล่ะมั้ง สิเป็นวัดป่า ก็เลยแวะก่อน แวะเบิ่งวัดป่า ก็ร่มรื่นอยู่ได้ล่ะ เย็นสบายอยู่ได้ อืม เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นแนวพายเรือหั้นนะ เขาเอิ้นหยังวะ <laughs> พี่น้องหมิ่น ป๊าด ตัวใหญ่อีหลี แม่มาเบิ่งแม่ตัวใหญ่อีหลี <laughs> นี่พี่น้อง พี่น้องเจ้าเห็นบ่หมิ่นนี่ อยู่ในวัดป่าเพิ่นเลี้ยงเด้ ป๊าด ตัวใหญ่อีหลี มันสิบ่ มันสิบ่ยิงคนใส่บ่ <laughs> ป๊าดตัวใหญ่อีหลี
โอ้บางนี่ตัดออกบางนี่บ่คือ
อืม พี่น้อง
เออ
หมิ่นตัวเป็นๆวะตัวใหญ่อีหลี
อืม
อืม มาเบิ่งสะนี สะนี เอ้ย สะนีบ่หรือลิง เอ้ย สะนีอันนี้ ป๊าด เพิ่นเลี้ยง จ๊ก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  นี่พี่น้อง เพิ่นเลี้ยง อยู่ในวัดป่า หันหน้ามาแหน่ หันหน้ามาแหน่ เจ้าคือบ่ให้เห็นหน้าหา พี่น้อง เพิ่นเว้าได้ เพิ่นเว้าได้ เพิ่นว่า อืออืออือ เพิ่นว่านี่
โอ้โหคนบ่มักนี้เนาะ
อืม
คนเสื่องหน้าเสื่องตาหัดเสื่อง
อืม เพิ่นบ่ให้เห็นหน้า <laughs> เลาบ่ให้เห็นหน้า เลาเชื่องหน้าเลาไว้ อืม หั่น เลาลี้ เลาบ่ให้เราถ่าย ขอถ่ายแหน่ ขอถ่ายแหน่ คนงาม คนงามขอถ่ายแหน่ เพิ่นบอกว่าฮือฮือเพิ่นว่า เพิ่นเว้าฮือได้เพิ่นว่า
คนเสื่องนะ
อืม ทานี่ทานี่หรือว่านางอายหั้นนะ อืม เหมือนนางอายเนาะ
อืมอาย
เพิ่นขี้อายแหม เพิ่นบ่ได้ให้เราถ่าย
เออนะขนมขนมก็บ่ซื้อมาให้
<laughs> ขอจับแหน่ <laughs> เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังมาเนาะ เฮาบ่รู้ขนมขนมน้ำหยังเฮาบ่ได้ซื้อมาให้ มารอบใหม่กันเด้อ อันนี้ก็ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก นั่งนอนแล้วน่ะเนาะ นอนแล้วนี่เนาะ
ลูกเพิ่นละหาน้องเห็นตัวน้อยๆ
อืม ใส่ลูกเพิ่น อันนี้ก็ลูกเพิ่นนี่
เพิ่นก็สร้างเอามาเอาเนาะพอเนาะ
นี่ลูกเพิ่น เอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
อืม
อันนี้ลูก อันนั้นแม่
อืม
คุณแม่ อันนี้นก คือกานี่ นกแหก อันนี้แล้ว แล้วใหญ่แล้วกินไก่หวะ อืม ก็เห็นนี่
อืม
แล้วกินไก่ มาแล้วใหญ่ งามอีหลี ขนก็งามงาม พุ่น งามคัก อ๋อ เพิ่นเลี้ยงเนาะ อันนี้คือวัดป่า วัดป่าบ้าน บ้านนาละโอง ขอบใจหลายๆเด้อ ร่มรื่นนะพี่น้อง
เออ
อืม
ลูกกระจอกหัน
ร่มรื่นดีได้
นอก
วัด วัดป่า
เจ้าก็บ่เคยเห็นเจ้าบ่
อืม เพิ่นปลูกผักบัวนำ
แม่ไงตัวหนึ่งหัน
วัดป่างามอยู่ได หอแจกอิหยังเพิ่น อันนี้กะหลวงพ่อ พ่อหยังวะ <laughs> บ่มีชื่อหลวงพ่อ อืม ต้นไม้แบบใหญ่ๆใหญ่ๆได้ มีแต่ต้นใหญ่ๆใหญ่ๆ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแรงเด้อ สาธุ อืม พี่น้อง งามงาม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิมากราบเพิ่นก่อน อันนี้ชื่อวัดชื่อบ้านชื่อบ้านชื่อบ้านเพิ่นชื่อวัดของชื่อวัดแล้วก็ชื่อหมู่บ้านของบ้านนี่ วัดไตรภูมิบ้านตุมบ้านตาลสุม อันนี้คือชื่อวัดเบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่ เขาเขางามงาม เขาพวก เขาเขางามงาม สองฝั่งทาง อืม มันกำลังถอกเด้อเขาเขามันกำลังออกฮวง อืม งามอีหลี อืม อืม สะออนธรรมศาสตร์ สะออนธรรมศาสตร์สะออนงาม อืม วันนี้สิถ่ายธรรมศาสตร์ให้ดูรัวๆเลยล่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อคนเบิ่งก็ได้เด้อ คนบ้านข่อยเขาก็มาเฮ็ดแถวนี้คือกันนี่ หม้องนี้มันบ่แม่นเซใดมันเป็น มันเป็นอ่างน้ำอ่างใหญ่ แม่บอกว่า นี่ล่ะเขาเขาสิเป็นนี่นั่น เขาสิเป็นบุญบ้านเขาก็สิส่วงเรือเขาส่วงเรืออยู่นี่ เขาเอาเรือลงมาส่วงอยู่นี่นี่แหละเขาสิเป็นนี่ หมู่บ้านนี่นี่ เขาก็เอาน้ำขึ้นเฮ็ดนาแซงนำอยู่หม้องพู้น อ๋อแอ่งน้ำเขาเอาน้ำขึ้นเฮ็ดนาแซง มันเป็นแอ่งน้ำแอ่งน้ำใหญ่ ข้อยก็เพิ่งรู้ได้ว่ามันส่วงเรือได้ เขาเอาเรือมาส่วงเขาสิเป็นบุญ เขาสิเป็นบุญบ้านเขา จักเฮิงใด เป็นตาปลาหลายแน่น้อง เขื่อนหม้องนี้มันเป็นเขื่อนเป็นตาปลาหลายอยู่
คอยนี่กินโลด
ทางกลับก็แวะซื้อหมักแตง หมักแตงสวน โอ้เขาปลูก
มันบ่ได้ ครบกิน
งามงามอีหลีทั้งหมักแตงทั้งหมักถั่ว แวะซื้อ ป๊า งามอีหลี หมักแตง ฝั่ง แวะซื้อหมักแตง ฝั่งนี้สิเป็นหมักถั่ว หมักถั่วก็กำลังออกดอก อืม อืม อืมพี่น้องหมักแตงขาว น่ากินอีหลี แซ่บๆเด้อหมักแตงอีนี่นี่ หน่วยขาวๆแบบนี้หั่นน่ะแซ่บๆ หลายอีหลี อืม แวะซื้อสักสิบพันมื้อกิน อืมผุนหลายอีหลีใด หลายหลาย อืม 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 ฝั่งนี้กำลังปลูก ฝั่งนี้กำลังใส่ค้าง อืม งามอีหลีสวนบักใหญ่มัน เฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเด้อช่องเจสีคนโก ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ที่ไม่ข้ามโฆษณาไปแล้วสบายดี เศร้าบาทสิบพัน <laughs> เศร้าบาท สบายดีนะแม่
สบายด
เออีไปแล้วเด้อสบายดี